เราระบาย
ครับณจุดนี้เราได้เดินทางมาถึงตลาดลาตีกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ไปกันนะ
เราระบาย
ระบายเหรอพี่ ก็คือทะเลาะกับเพื่อนใช่ไหมมาทะเลาะกันตั้งแต่ปิดเทอมแล้ว ตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เล่นด้วยกันใช่ไหมล่ะ
คือโตวันนี้ยังต้องเล่นด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยพี่มันก็ต้องมีกลุ่มเพื่อนที่คบกันบ้าง
โอเค
ทีนี้ก็ทะเลาะกันจากกลุ่มใหญ่ ๆ ก็แยกออกเป็น2-3กลุ่มแล้วแบบนี้แล้วต่างคนก็ต่างไม่เข้าใจกันพอไม่เข้าใจปุ๊บ ก็เกิดเรื่อง
พี่ว่าต้องมีการปฏิวัติกันแล้วล่ะ
อาจจะใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังแยกกันอยู่ก็ อยู่ในช่วง
เป็นเพื่อนเคยเป็นกลุ่มเดียวกัน
เป็นสนิทกันมากค่ะไปนอนไปกินด้วยกัน
ตอนนี้ก็ยังไม่คุยกัน
ไม่คุยเลยค่ะ ไม่มองหน้าแล้วก็ด่ากันด้วย
ก็อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่เพื่อนที่เป็นเกย์จะยอมรับตัวเองสักทีว่าเป็นเกย์เพราะว่าแบบ มันชอบแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยใช่ คนนี้สามคนนี้แหละ
ไอ้ลูกใครรับเนี่ย
มันเอากันเอง
เอาละครับผมว่าตอนนี้ต้องมีภาคต่อแล้วครับ
แค่อยากระบายว่าโรงเรียนหนูอ่ะพี่กฎระเบียบมันเยอะอุ้ยหนูเหนื่อยมากเลยไม่รู้อะไรเขียนคิ้วก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ผูกโบหนูยังผิดเลยหนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิด
โบยังผิดเหรอ
จริงๆนี่หนูใส่โบครูก็บอกว่าอะไรก็ไม่รู้หนูแบบโดนจับผิดตลอดเลยพี่หนูแบบเซ็งอ่ะไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็จบแล้วอยู่มไหนแล้วเนี่ย
ม.4 ค่ะ
อีกประมาณ6 ปีจบแล้ว
วันนี้คือพี่แบบยางแตกแล้วแบบ <laughs> คือขี่ไปแม่งกินอิชิตันแล้วแบบ
มันเกี่ยวอะไรกับยางแตกเนี่ย
เอาไม่กินหลายหลายแล้ววันนี้นะมันไม่มีอันนั้นนะ
กินหลายหลายน้ำหนักคืนน้ำหนักคืนระยางก็แตก โอแมนบ่
ขี่ไปยางแตกบ่มีเงินเปลี่ยนหล่อโหลด
เอาเราจังไหนนี่เราตอนนี้ก็ขี่บดมากวะนี่
บอมันของหมูคันนั้นน่ะ
อ๋อของหมูบ่ต้องซีเรียสรถหมูบ่แม่นรถเฮา
เราระบาย
บิ๊กยามาฮ่า
เดี๋ยวพี่ผมว่าเราลืมอะไรสักอย่าง
ลืมข้าว
ไม่ใช่
ลืมใครอะ
ลืมอะไรวะ
ลืมเทปส่งเฮียเอางี้ดีกว่าแจกง่ายๆเลย
อะไรอะ
เรามาอยู่มุกดาหารอยากรู้ว่าคนมุกรู้จักทรีซิตี้เปล่า
รถสามล้อนะ
ผมว่าที่นี่เขาไม่ขับกันหรอกมีใครมีรถทรีซิตี้อยู่เนี่ยพ่อค้าแม่ขาย
เลย จบเลยคือแจกเลย
แจกเลย
อ๋อระวังตรงนี้ฮะเป็นเสื้อ
ทำซะยับเลยเป็นเสื้อสวยจากบิ๊กยามาฮ่าไปกันครับไปตามหาผู้โชคดีกัน
อันนี้คือตามเลยใช่ไหม
ครับ
ไป
เจอแล้ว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 คันนั้น
ลดความ
เจอแล้วครับ เจอแล้วฮะ ผู้โชคดีเดี๋ยวผมตามหาเจ้าของรถก่อน ผมเจอเจ้าของรถแล้วครับ คือผู้โชคดีของเรานะฮะ
เราต้องวน
ไปครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมมาตามหาเจ้าของรถ360
รถ3ล้อ
คันนี้นะครับ คุณน้าคือผู้โชคดี รับเสื้อรับพวงกุญแจจากบิ๊กยามาฮ่าไปเลยครับ ครับผมขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าทำไมคุณน้าถึงเลือก360คันนี้ครับ
เพราะว่ามันแปลก แหวกแนวแล้วก็อีกอย่างระบบเบรกก็โอเค
ระบบเบรกโอเค
ใช่
การขับขี่เป็นไงบ้างครับ
ก็คล่องตัวดีเหมือนกับ2ล้อ
เหมือนกับ
ดีตรงที่ว่าเวลาเบรกโอเค
โอเค
ครับ
ระบบเบรกนี่คือสุดยอดเลย
สุดยอดแล้ว เบรกนี้ทีนึงคือ3ล้อเลย
เบรกทีเดียว3ล้อ
ครับ
โอ้โห
เพราะเป็นระบบช่วย
ใครที่กำลังสับสนลังเลอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ360ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆกับ Big Yamaha นะครับ
บิ๊กยามาฮ่า
เราระบาย
ก็ร้อนนะคะ
ก็ร้อน
ร้อนค่ะร้อน
มุกร้อนอุ้งเหงื่อเขา
ร้อน
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆเราไปหาน้ำเย็นกินกันดีกว่าไป ไอ้เดี๋ยวนี้ข้างหลังกล้องมันยิ้มเลยข้างหลังกล้องมันยิ้มเลยเนี่ย
เรื่องระบายใช่ไหมครับน้าผมก็อึดอัดมานานแล้วคนมายืนบังร้านบึ้มเลย
ใช่ไหม
แต่ไม่มีใครซื้อซักคน
นั่นไง
ฝั่งนู้นยังขายได้ฝั่งนี้ขายไม่ได้สักบาทเลยนะพี่ที่มาขายกันเนี่ยของครับพี่ ได้ระบายแล้วระบายใจพี่
ครับผมอาจารย์แม่งขโมยคาบว่างครับ
อาจารย์อะไรฮะ
บอกชื่อไม่ได้
ว่ากระซิบพี่บอกหรอกจิระหรือเปล่า
โอ้โห
ผมบอกว่าจอจานไม่เมื่อกี้เห็นพูด
เราระบาย
ปวดขี้
สิ่งที่อยากระบายนะครับ ตอนนี้บอกว่าหัวอกพ่อค้าแม่ค้าเลยครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ฝนตกนะครับ อยากจะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าให้ไปตกที่เขาทำเกษตรกรครับ แล้วก็ค้าขายในเมืองนี้ก็ตกได้ครับ แต่อย่าตกตอนขายของนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะมาเที่ยวชมนะครับจังหวัดมุกดาหารก็สามารถที่มาเที่ยวชมได้ครับ เป็นเมืองคู่แฝดครับติดกับฝั่งซ้ายสวรรณเขตนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ก็อยากจะถ้าเกิดว่า ผู้ชมคนไหนนะคะ ที่มาเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร ก็แวะมาเดินตลาดราตรีมุกดาหารนะคะ อยู่นี่ก็ขายเสื้อยืดอยู่ที่นี่เป็นประจำค่ะ ตั้งแต่5โมงเย็นถึง2ทุ่มค่ะ
ใครที่แวะมาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านนี้ได้ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบอกมาจากรายการอะไรนะเราระบายเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษค่ะ
จำหน้าแม่ค้าไว้นะครับเพราะว่าตาตึงหัวใจเหลือเกิน
ไม่อยากให้เขาเขียนคิ้วเหมือนเล่นงิ้ว
โอ้โห เอาละครับเอาละครับ พี่ว่าต้องมีการเปิดอภิปรายในครั้งนี้นะว่า การเขียนคิ้วของน้องเขา อย่างกับคันศรพระรามฮะ โค้งกับคันศรพระราม
ไม่อยากให้น้องพลอยเขียนคิ้วหนาครับ
ไม่อยากให้น้องพลอยเขียนคิ้วหนาฝากไปถึงน้องพลอยด้วยนะครับ
อยากให้เขาเลิกทาแป้งครับ
เฮ้ยคือเอาเพื่อนมาเผาเลยวะ น้องพลอย อยากให้พลอยเลิกทาแป้ง
ครับ มีกากเพชรด้วยอ่ะ
แป้งมีกากเพชร
คนนั้นครับ
ทำไมบอกว่าไง บอกว่าเลิกอะไรนะเลิกอะไรนะกันซิบเดี๋ยวพี่พูดให้ อ๋อเลิกเอาปิงแปะคิ้วมาได้แล้วเพื่อนบอก อุ้ยแรงอ่ะเป็นผู้ชายที่ปากร้ายมากนะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปเคลียร์กันขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากับ The Ending of Rockstar ที่สนับสนุนเสื้อผ้าที่สวยของเราแล้วก็ Major Cineplex และสุดท้ายก็คือ Big Yamaha ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาเลยครับ ไม่ขายครับ <laughs> ล้อเล่น
เราระบาย